ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่กันที่เกม Core Keeper นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวตะลุย dungeon นะครับครับของเอาชีวิตรอดไปให้ได้ในใต้ดินนะครับใช้คำนี้เลยกันละกันนะฮะเพราะว่าเริ่มต้นมาถึงเนี่ยไม่มีอะไรเลยคือแบบว่าเราอยู่แต่ในถ้ำมันก็ต้องแบบว่าหาทางแบบว่าขุดเอาชีวิตรอดฟาร์มคงฟาร์มของได้ แล้วก็มันสามารถที่จะเล่น co-op ได้สูงสุด แปด คนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาบรรยากาศการเล่นจริงช่วงต้นเกมให้ดูกันละกันว่ามันจะเพลินขนาดไหน โอเคก็เดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมต้องการเล่นกับเพื่อนนะครับ มันก็จอยเกมได้นะว่าแต่ว่าต้องใส่ ไอ ดี ก่อนใช่ไหม แล้ว ไอ ดี ได้มาจากไหน ก็มันต้องมีใครสักคนหนึ่งเป็นคนสร้างห้องก่อน ก็คือกด start game นะครับ เดี๋ยวผมเริ่มเล่นใหม่เลยกันละกันเนาะอ่ะเสร็จแล้วก็ใส่ชื่อของโลกเข้าไปนะครับ ว่าจะเป็นโลกอะไรนะฮะ อันนี้ไม่ใช่เชื้อโรคนะ หมายถึงว่าโลกใบนี้เนี่ยเราจะใช้ชื่อว่าอะไร แล้วก็จะมีไอคอนให้เราเลือกด้วยว่าจะเซฟแล้วไอคอนเป็นยังไง อันนี้ก็แล้วแต่เรากันละกันเนาะ เสร็จแล้วก็ done ได้เลยครับ หลังจากนั้นเขาจะให้เราทำการสร้างตัวละครนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเคยสร้างแล้วว่าเอาไปเล่นในตัวของโลกอื่นเนี่ย มันสามารถเอาตัวนั้นอะมาใช้ได้นะ งั้นเดี๋ยวผมก็สร้างใหม่เลยกันละกันเนาะ เสร็จแล้วเขาก็จะมีให้เราเลือกครับว่าจะเล่นแบบ standard หรือ hardcore ก็เล่น standard ดีกว่าชิลๆดีนะฮะ แล้วก็จะมีการแต่งหน้าทำผมเล็กน้อยก็อันนี้ไม่มีอะไรมากท่านผู้ชมก็แต่งกันได้เลยนะครับ มันก็แต่งได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าที่สำคัญจริงๆคือ background ครับ คือ background นี่คืออาชีพนั่นเองครับ อย่างเช่นอันแรก gardener การ gardener ก็คือเขาเริ่มต้นมาเนี่ยเขาจะทำเกี่ยวกับพวกเพาะปลูกได้ดีกว่าชาวบ้านเขานะครับ แล้วก็จะได้รับตัวของที่เป็นจอบใช่ป่ะ จอบหรือเสียมอะเอาไว้ขุดดินอะไรเงี้ยครับ ก็คือจะได้เป็นระดับทองแดงเลยบวกหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ตัวของที่รดน้ำด้วยนะฮะ ต่อไปครับ Nomad อันนี้จะไม่มีความสามารถอะไรเลยนะครับ ต่อไป Explorer ครับ อันนี้คือทำให้วิ่งเร็วกว่าชาวบ้านเขาเนาะสามหน่วยครับ แล้วก็จะมีตะเกียงอันเล็กๆมาด้วยหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ไอตัวของอาหารเนี่ยจะบวกสามนะครับ ต่อไป Miner ครับ Miner นี่คือขุดแร่เก่งกว่าชาวบ้านเขานะครับ แล้วก็จะมีตัวของ Pickaxe นะครับ ที่เจาะใช่ไหมที่ขุดหินน่ะที่ขุดแร่นั่นแหละ แต่ว่าเป็นระดับทองแดงนะครับ แล้วก็บวกอาหารสามหน่วยด้วยนะฮะ แล้วก็ Fighter อันนี้คือจะเก่งเรื่องของการต่อสู้นั่นเองนะครับ ก็จะบวกสาม melee skill นะครับ แล้วก็ได้ดาบระดับทองแดง แล้วก็บวกอาหารสาม แล้วก็ยังไม่หมดนะครับ มีเชฟด้วยครับ เชฟจะทำอาหารเก่งครับ cooking skill บวกสามครับ แล้วก็ได้มันรับหม้อมาด้วยพร้อมกับตัวของเห็ดแปดเรียกว่าแปด แปดชิ้นแล้วกัน เรียกไม่ถูกนะฮะ ก็จะมีราวๆนี้นะครับสำหรับ background นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเป็น miner แล้วกัน เพราะว่าต้องการขุดแร่เป็นหลักนะครับ เมื่อเราเข้ามาในเกมนะครับ เราก็จะมืดๆแบบนี้เลยนะครับ ก็แนะนำว่าให้เรารีบทำลายพวกรากไม้ครับ เมื่อเราทำลายรากไม้เสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้รับไม้มานะครับ ดูด้านล่างเห็นปะด้านล่างมันจะมีไม้อยู่นะครับ เออพอเราได้ไม้มาแล้วนะครับ เราก็ทำการกดตัว Tab หรือด้านขวาล่างก็ได้นะครับ อันนี้ใครใช้จอยก็แล้วแต่นะ เกมนี้ผมจะถนัดตัวของใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดมากกว่านะครับ เสร็จแล้วก็สร้างคบเพลิงเลย พอเรามีคบเพลิงแล้วทุกอย่างจะง่ายขึ้นนะครับ สร้างมาเพิ่มเลยก็ได้นะฮะ แล้วก็มีอันนี้ใช่ไหมเป็นที่ขุด ซึ่งผมเลือก miner ก็เลยจะมีอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้คือเอาไว้ขุดดินนะครับ ผมยังไม่ขุดก็แล้วกันนะ ผมเอาแค่แบบขุดกำแพงก่อนนะฮะ แล้วก็จะมีอาหารมาให้ด้วยสามอันเนาะ ตามตามที่เกมมันสอนเลยใช่ไหมครับ เอออ่ะ ก็เดี๋ยวผมทำการถือคบเพลิงก่อนแล้วกัน เวลาเราถือคบเพลิงเราตีก็ได้นะตีได้เหมือนกันนะครับ ก็จะได้สว่างสว่างหน่อย หรือว่าท่านผู้ชมจะวางไว้ก็ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดใช้เมาส์คือคลิกขวา มันก็จะได้สว่างหน่อยอะไรเงี้ยเนาะ เออเมื่อเราแบบว่าทำการฟาร์มบริเวณที่มันเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนแรกผมก็นึกว่าเอ๊ะแล้วมันต้องทำยังไงต่อวะเล่นยังไงต่อวะอ๋อกำแพงมันทุบได้ครับกำแพงนี่มันแบบว่าตันๆอยู่อย่างเงี้ยทุบได้นะครับนี่นี่เนี่ยมันเหมือนมีแร่อะไรบางอย่างอยู่ทางนั้นนะเดี๋ยวผมจะลองไปดูนะ อ่ะผมก็เอา pickaxe มานะครับหรือจริงๆถือคบเพลิงทุบก็ได้นะเห็นป่ะแต่ว่ามันจะ มันจะช้าใช้คำนี้แล้วกันมันจะช้ามันจะไม่เหมือนเอา pickaxe ทุบแต่ว่าถ้าเกิดเราเอา pickaxe ทุบเนี่ยก็ต้องวัดดวงกันนิดนึงไงเพราะว่าช่วงแรกอะเรายังไม่มี item ไงครับเราก็เลยจะไม่รู้ว่าข้างหน้ามันเป็นไงบ้างบางทีเราทุบๆไปเจอศัตรูกระโดดใส่ตายเลยอะไรเงี้ยอันนี้เราทุบมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอ๋อ มันเป็นน้ำนี่เองครับก็ว่าทำไมทุบต่อไม่ได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นความสนุกของเกมนี้คือนี่แหละครับเราจะต้องแบบทำการสำรวจออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับแล้วเมื่อเราได้วัตถุดิบมาในระดับหนึ่งเราก็ทำการเอาไป craft ของนั่นเองครับอ่ะเจอเจอแสงเจอแสงเดี๋ยววิ่งไปดูก่อน ไม่รู้มีอะไรครับเดี๋ยวนี่ไงเจอแล้วนะเป็น iron น่าจะเป็น iron นะครับเดี๋ยวผมวางอันนี้ไปก่อนแล้วกันเออวางไฟไว้ก่อนครับจะได้ขุดสบายสบายสบายครับไม่ใช่ iron ครับ copper ครับผมทองแดงครับ เออนี่แหละคือเสน่ห์ของเกมนี้นะครับ โอเคเมื่อเราได้ทองแดงมาเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรให้ craft เพิ่มเติมนะครับกดตัว tab ขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวจะมีโต๊ะ craft ได้แล้วนะครับผม craft โต๊ะเลยก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมเอาไปไว้ที่บ้านดีกว่าเนาะไอตัวนี้นะครับอ่าวางไว้ตรงไหนดี คลิกขวาวางเนาะมืดตึ๊บเลยว่ะเออผมสงสัยต้องวางคบเพลิงเยอะๆกว่านี้แหละ นี่ไงพอเราวางโต๊ะเสร็จแล้วเราเข้าไปใกล้ๆนะครับเราสามารถที่จะทำการพูดคุยกับมันได้เนาะเพื่อที่จะให้มันสร้างของต่างๆเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นอันนี้ครับเป็น furnace นะครับก็คือที่หลอมแร่นั่นเองครับเดี๋ยวเราจะได้แบบว่าทำอาหารได้ในอนาคตทำทั่งตีเหล็กเห็นไหมงั้นเดี๋ยวผมทำเจ้านี่เลยก็แล้วกันครับซึ่งเจ้านี่เนี่ยมันใช้ตัวกำแพงที่เราไปขุดดินมานั่นแหละนะก็ทำเลยครับนี่ แค่นี้เองนะครับ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวไปไว้ข้างๆกันเลยนี่ เสร็จแล้วนะก็ลองเข้าไปใช้ดูนะครับก็เอาทองแดงที่เราได้มาใส่เข้าไปนะครับมันก็จะค่อยๆผลิตไปเรื่อยๆนะฮะแล้วเราก็กลับไปดูที่โต๊ะใหม่ดิโต๊ะทำอะไรได้อีก ก็อาจจะต้องทำเชสนะครับหรือว่ากล่องเก็บของดีๆนะฮะแต่ผมว่าต้องรีบไปหาทองแดงมาก่อนดีกว่าเนาะ เออเพราะว่าถ้าไม่มีทองแดงทำอย่างอื่นต่อไม่ได้เลยรวมไปถึงไอ้พวกนี้ด้วยนะพวกนี้ก็ใช้ทองแดงนะครับงั้นก็เดี๋ยวเราไปทำการสำรวจหาทองแดงดีกว่าซึ่งการสำรวจก็อย่างที่เห็นพยายามดูขุดไปเรื่อยๆเนี่ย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 ตรงนี้ตรงนี้มีอะไรไม่รู้ขุดไปก่อน ขุดไปลองเจอศัตรูด้วยนะครับมันมีพวกสไลม์อยู่ โอเคมาทางนี้มาทางนี้ต่อ ขุดไปขุดไป มืดตึบเลยเกมนี้อ่ะวางไว้ตรงนี้ก่อน ส่วนอันที่เราวางไปแล้วเราก็เก็บขึ้นมาได้นะเราตีตีมันสักทีสองทีอ่ะมันก็กลับขึ้นมาให้เราเก็บได้ป่ะแต่ว่ามันก็จะมืดไง เอออันนี้ก็ต้องพิจารณากันเองนะครับ ไปได้ copper อีกแล้วครับผมช่วงแรกก็เล่นแค่นี้แหละครับขุด copper ไปเรื่อยๆนะฮะนั้นตรงไหนไม่สำคัญผมขอข้ามเลยก็แล้วกันเนาะ อยู่ดีๆผมก็ขุดมาเจอเจอแบบนี้แสดงว่ามันจะมีสไลม์นะครับมันเหมือนเป็นเมือกของมันอะแล้วก็บางที่ที่มีแสงคือมีหิ่งห้อยอยู่นะครับโอเคอันนี้ผมเจอทรายทรายขุดง่ายครับ ขุดทีเดียวแตกเลยอะเห็นนะ เออขุดไปเรื่อยๆครับทรายนี่ขุดง่ายผมขุดเลยแล้วกัน เดี๋ยวว่าเดี๋ยวไปดูด้านขวาหน่อยดีกว่าพื้นก็ขุดได้นะเหมือนที่ผมบอกเดี๋ยวผมลองเปิดแท็บดูอันนี้อันเนี้ยขุดได้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ใส่ในกระเป๋าไว้ดีกว่าไม่ค่อยได้ใช้ เนี่ยขุดแล้วพื้นมันจะเป็นรูครับเอาคลิกขวานะขอโทษเนี่ยคลิกขวาป่ะพื้นมันจะเป็นรูขุดได้นะแต่เราจะเดินไปไม่ได้แล้วนะครับเห็นนะมันเป็นโพรงอ่ะ อันนี้ก็ต้องชั่งใจดูกันเองกันแล้วกันนะครับผมก็จะทิ้งพื้นไว้ก่อนให้ตัวเองมีที่เหยียบก่อนนะครับ เดี๋ยวขุดไปด้านขวาหน่อยแล้วกัน ว่าพวกสไลม์มันจะอยู่ไหม ยีมาแล้วอุ้ยขึ้นหกเก้าอะไรขึ้นหกเก้าวะเดี๋ยว ตีมอนเหรอเมื่อกี้ตีมอนโดนเหรอขึ้นหกเก้าอ่ะ ไม่รู้ไม่รู้ตีโดนตัวอะไรอุ้ยด้านขวามีของด้วยแต่ผมเสียวอ่ะ เออเสียวนี่ไงเห็นไหมมันหนืดเป็นเมือกของมันแสดงว่ามันใกล้สไลม์เลยเว้ยเสียวอ่ะต้องเอาต้องเอาคบเพลิงมาทุบก่อนนะจังหวะนี้ กลัวเจอสไลม์แถวนี้ครับผม แต่แกอย่างที่บอกเนาะพอใช้คบเพลิงปั๊บ ทุบยากทุบเย็นอ่ะวางคบเพลิงไปก่อนแล้วกัน จริงๆวางไว้เยอะเลยก็ได้นะเพราะว่ามัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกใจนึกว่าตัวอะไรวิ่งใส่ <laughs> ตกใจตกใจเออขวัญเอ้ยขวัญมาเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างต่อสร้างมาเยอะๆเลยก็ได้วะเนี่ยคลิกคลิกคลิกรัวๆเลยมา ที่จะได้วางนี่ไงมืดๆไม่ชอบวางไหมสว่างสว่างไหม เออเนี่ยมืดอีกก็วางอีกอ่ะเอาดิ เหมือนจะเจอแร่อีกแล้วเยี่ยมครับผมคราวนี้ได้หลายอันแล้ว ขุดไปขุดไป ความเพลินของเกมนี้คืออย่างนี้แหละครับเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอุ้ยตกใจยังยังแค่เมือกของมันเฉยๆ แค่เมือกของมันเฉยๆครับผม เจอตัวเป็นๆหน่อยเด้จะได้สู้ให้ท่านผู้ชมดูแต่ดาบยังไม่ได้คราฟมาเลยอ่ะก็ต้องเอาอันนี้แหละสู้กับมันไปก่อน อืมเจาะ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  อ่ะคบเพลิงดิอุ้ยมีทางว่ะอุ้ยเอาแล้วเจอสมบัติครับเจอห้องสมบัติ ขุดดิครับผม ข้างบนมีอะไรด้วยวะนะ <laughs> โอ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนห้องเหมือนห้องว่างเหมือนห้องว่างอ๋อไม่ไม่ไม่วิตกใจเอง ขุดได้ปะเนี่ย มันเด้งว่ะมันเด้งว่ะมันขุดไม่ได้ว่ะต้องขุดลงมาข้างล่างนี้ เออมันเด้งว่ะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ซากปรักหักพังโบราณ เออตีแตกได้นะครับมีกล่องอันนึง ได้ตินอ๋อโอ้โหดูด้านซ้ายอืมของเพียบของเพียบเปิดกระเป๋าดูดิดูดิของเพียบเลย มีกล่องด้วย Ancient Chest เปิดได้ไหมเนี่ย นี่เหมือนกับว่าต้องเอาไปวางวางที่บ้านนะครับโอ้ my god นี่แหละครับคือเสน่ห์ของเกมนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำนะเล่นกับเพื่อนเลยเยอะๆหลายๆคนน่ะเห็นเขาบอกว่าเล่นได้แปดคนน่ะผมบอกเลยว่าแนะนำว่าให้เล่นให้ครบแปดคนเลยนะครับมันจะได้แบบว่าขยายแมปไง เนาะไวๆอ่ะมาเล่นคนเดียวก็จะอันตรายหน่อย ข้างบนนี่ผมว่าเป็นน้ำว่ะลองไปดู มีมีคลื่นอะไรด้วยก็ไม่รู้ครับเสียว นี่ไงนี่ไงเป็นน้ำจริงด้วยอ๋อมันไม่ใช่คลื่นมันเป็นหิ่งห้อยอ๋อ I get it เข้าใจแล้ว นี่ค่อยๆขุดไป นี่ไงเป็นน้ำไงมีตัวอะไรชะโงกออกมาไหมเนี่ยเฮ้ <laughs> เฮ้ยเจอดอกไม้เดี๋ยวแป๊บนึงวางวางคบเพลิงไว้ก่อนวางคบเพลิงไว้ก่อนเฮ้ยมีทางเข้าด้วยว่ะ น่าสนใจน่าสนใจ นี่ก็มีของอะไรอยู่ตรงนี้ไม่รู้หรือทรายก็ไม่รู้โอ้ยสนุกสนาน เดี๋ยวได้เก็บของก่อนเอาคบเพลิงตีนี่แหละอืม เก็บไว้ เอ้ยได้เป็น tulip seed ครับผมก็เดี๋ยวเอาให้พวก gardener อ่ะ ไอพวก gardener มันปลูกได้ใช่ไหมเออแต่จริงๆเราก็ปลูกได้แหละแต่จะไม่เก่งเท่าพวก gardener เนาะ โอเคอันนี้เอาคบเพลิงตีเอาเป็นร่างไม้ นี่ไงเจอ slime แล้วครับเห็นไหมด้านซ้าย เอาละครับนาย Shorty จะหวด slime แล้วครับผม เก่งจริงก็เข้ามาดิวะ นี่เจอเมืองมาแล้ว ห้องอย่างใหญ่เลย โอ้โหหลายตัวด้วยวะ ผมจะสู้มันได้ไหมเนี่ยไอ้นี่ผมจะพังแล้วเอาเขาเพิงฟาดมาดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเมื่อไหร่จะตายถามจริง ต้องเอาดาบแล้ววะอย่างเงี้ย มันก็โดดใส่อะเสียวเอ้ย โอ้โหกว่าจะตายแต่ละตัว <laughs> เอาดิครับโดดมาดิเออ เลือดเป็นร้อยเลยเว้ย มาดิมาดิอุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนทีสามสิบอุ้ยอุ้ยสไลม์หรืออะไรเนี่ย โดนทีสามสิบโอ้ my god เออขุดแร่ต่อ นี่ก็มีหิ่งห้อยอยู่ปะปลายมาอีกแล้วครับเฮ้ยหิวแล้วว่ะมันขึ้นบอกไม่เป็นไรเราเอาอาหารไปกินได้อาหารที่เกมมันให้มามีสามอันโอ้โหเพิ่มกระจึงหนึ่งงั้นต้องรีบกลับไปทำไอ้นี่แหละครับทำอาหารน่ะ งั้นการสำรวจตรงนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ครับดูดิเออแล้วก็วิ่งกลับโอ้โหจะกลับทางเดิมหรือว่ากลับทางใหม่ดีวะเนี่ยกลับทางเดิมจะปลอดภัยกว่าเนาะเพราะทรัพยากรเราเริ่มหมดแล้วกลับบ้านก่อน โอเคกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปิดกระเป๋าก่อนกันแล้วกันเนาะเดี๋ยววางไอ้นี่ก่อนเนี่ยที่เราได้มาเนี่ย เออวางตรงไหนดีกล่องนี่แล้วกัน อ่าจะใช้คือกดตัว E นะจะได้เก็บของนี่ไงเนี่ยของอะไรแปลกๆเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่าก็โยนโยนไปก่อนดูดิมีเบอร์รี่ด้วยเอาเบอร์รี่ไว้นี่ อันนี้ก็เป็นเบอร์รี่เหมือนกันกินแล้วได้อาหารด้วยนะครับหมายถึงความความอิ่มอ่ะ อันนี้เป็นทิวลิปอ่ะเอาไปเอาไปทำอาหารได้นะครับอันนี้ slime ที่เราตีได้มาเนาะ copper bar ก็ได้เรียบร้อยแล้วโหอันนี้เป็นยา buff เก็บไว้ก่อนเราไม่ต้อง buff หรอกอันนี้อะไรไม่รู้อ่ะไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกันของแปลกๆครับแล้วก็เดี๋ยวผมทำไอ้นี่ต่อ iron ore โอ้โหได้มาเพียบเลยใส่เข้าไปอีกใส่เข้าไปอีกจ้ะ เออแล้วก็เดี๋ยวเราทำไอ้นี่ต่อได้เนาะทั่งตีเหล็กหรือว่าอาหารก่อนอาหารก่อนดีกว่าเรากำลังขาดแคลนอาหารตอนนี้ทำอาหารก่อน เอาไว้ข้างๆกันนี่แหละเอออ่ะเข้าไปดูดิเวลาทำอาหารก็คือเอาเห็ดก็ได้ครับสองอันครับผม คือเวลาเราจะ เราจะแบ่งของให้เราคลิกขวานะคลิกขวารัวๆเนี่ยเห็นไหม เออแบ่งของได้นะครับแบบนี้นะครับก็รอแป๊บนึงเราก็จะได้อาหารแล้วนะครับ เออ รอดไปครับผม เออพอมันทำเสร็จแล้วเราต้องดึงออกมาเองด้วยนะนี่กินหน่อยดิ mushroom soup เป็นไงบ้างโอ้โห โอ้โห เพิ่ม buff ด้วยนะครับเลือดกระเด้งเยี่ยมไปเลยครับเพราะนั้นต้องเก็บเห็ดเยอะๆนะจ๊ะเอาล่ะเดี๋ยวทำอะไรได้ต่อวะเนี่ยเดี๋ยวเขาไปดูก่อน อาจจะต้องทำแท่งไม่ใช่แท่งขอโทษทั่งอ่าทั่งตีเหล็กต่อนะครับอันนี้ต้องเอาตัวของ copper เพิ่มนะครับ ได้ยังได้แล้วนะครับจัดไปสิบห้าอันแล้ว ทำทั่งตีเหล็กต่อ นี่วางตรงไหนดี วางใกล้ๆกันนี่แหละเออทั่งตีเหล็กทำอะไรได้โอ้ยอุปกรณ์มาแล้วใช้แต่ไม้ส่วนอันนี้ใช้ copper งั้นเอาไม้ไปก่อน เอาไม้ไปก่อนครับผมติดตั้งให้เรียบร้อย โอเค เอาล่ะเดี๋ยวเวลาจะติดตั้งก็คือกด tab นะฮะแล้วก็ใส่ด้วยนะครับเมื่อกี้เราเปิดแต่กระเป๋าใช่ปะ ใส่เข้าไปครับมามาเรียบร้อยแล้วนะฮะเอ้ยมันมีไอ้นี่ด้วย skill ด้วยนะก็คืออยู่ที่ว่าเราเนี่ยทำกิจกรรมอะไรไปเยอะ skill ตรงนั้นมันก็จะขึ้นด้วยเห็นไหมอย่างเช่นผมเริ่มมามี mining skill เพราะผมรู้ว่าผมต้องขุดแร่เยอะ <laughs> ก็ mining skill ก็จะเยอะหน่อยอะไรอย่างงี้นะ พูดถึงการ craft ผมยังไม่ได้ craft ไอ้พวกหมวดของบ้านเบิร์นเลยเนาะคือเนื่องจากเราอยู่ในถ้ำอ่ะผมก็ยังไม่อยากทำอ่ะเดี๋ยวไว้แบบไปหาพื้นที่โล่งๆแล้วค่อยทำกันละกันมันมีทำเตียงด้วยแต่ต้องหาไฟเบอร์ก่อนนะครับแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกันนะฮะคือสนใจอันนี้มากเลย small lantern เพราะว่ามันจะทำให้เราไม่ต้องถือคบเพลิงบ่อยๆไงคือเหมือนกับตัวเราจะมีแสงสว่างในตัวเองเลยเป็นตะเกียงอะไรเงี้ยแต่ว่าไอตัวของคบเพลิงก็อาจจะต้องวางไว้ตามทางหน่อยอย่างงี้เนาะกันพลาดนะครับแล้วก็คราวนี้เดี๋ยวผมอาจจะต้องสร้างของมาเพิ่มใช่ไหมคืออันนี้แล้วก็ดาบด้วยครับโอ้ยน่าเสียดายดาบสร้างไม่ได้แล้วนะฮะ copper หมดอีกแล้ว คือ copper นี่ใช้เยอะมากนะครับอุ้ยมาแล้วมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวแร่อื่นๆนี่ tin ore ก็ใช้ได้นะครับมันใช้ได้สามอันมี iron bar อีกอันนึง โอเคอะคราวนี้ผมก็เอาดาบมาครับผม นี่แน่เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ก็ไอ้พวก slime นะผมบอกเลยว่าเสร็จผมแน่นอนครับคราวนี้เรารู้แล้วครับว่าแก๊ง slime อยู่ด้านบนนะครับผมก็จะทำการไถตรงนี้ไปเลยครับผมเดี๋ยวไปเปิดทางครับจะได้แบบเจอไวๆครับผมไม่ต้องเดินอ้อมไงอุ้ยตรงนี้เป็นทรายด้วยชิวๆเลย ขุดกันอย่างรวดเร็วแล้วรู้ได้ไงว่าเป็นทรายมันขุดมันขุดทีเดียวแตกไง คราวนี้เราก็จะสามารถเดินทางแบบนะอย่างรวดเร็วได้แล้วนะครับก็เอาคบเพลิงมาวางไว้อ๋อสบายสบาย อ่ะจะได้กลับไปฆ่าแก๊ง เอ้ยเดี๋ยวนะทางนี้ดิทางนี้ก็เป็นทรายดิขุดเลย ขุดเลยครับ จะได้ไปถึงไวๆ วางไว้เป็นระยะระยะอย่าให้ขาดนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอหน้ามาแล้ว โอ้เป็นทรายด้วยครับตรงนี้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเค ก็มาดิครับมันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็น ผมก็ไม่เห็นมันเหมือนกัน <laughs> มืด อ่ะดิ ฟาดเขาให้โอ้โหสี่สิบกว่า ฟาดฟาดเขาให้ฟาดเขาให้เออสามที โอ้ยอย่างนี้ไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วเข้าไปฟาดเลยแป๊บเดียวแตก เฮ้ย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 มีเหมือนมีบอสว่ะมีบอสว่ะโอ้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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นก่อนพี่หนามนี่แน่ นี่แน่ตัวหนามต้องสี่ทีไอตัวนี้สามทีเราฟันได้เลยเว้ย ชิวๆครับเพราะเราต้องเอาของมันอะไปทำอย่างอื่นต่อเนาะ ผมว่าผมจุดไฟก่อนดีกว่าว่ะเสียว เหมือนมีอะไรอยู่ด้วยเพียบเลยเนี่ยขุดขุดขุดไว้เล่นเพลินเลยเห็นป่ะโคตรเพลินเลยอ่ะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังหาแบบเกมแนวแบบผจญภัยอ่ะเนาะครับของเอาชีวิตรอดใต้ดินนะผมบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเพลินเล่นได้ยาวๆนะเล่นได้ยาวๆ
A few moments later.
โอเคผมก็ได้ทำการสำรวจมาค่อนข้างไกลแล้วครับแต่ว่าไปต่อไม่ได้ครับต้องหา tin ore นะครับเพื่อที่จะมาทำไอตัวของโต๊ะอันที่สองนะครับซึ่งหายากมากเหมือนกันนะครับเนี่ยเออผมพยายามจะหาเนี่ยหลายอันแล้วผมเพิ่งได้เนี่ยสามสี่ก้อนเท่านั้นเองใช้เวลาในการหานานมากแล้วผมหาจนไปได้แร่ทองอะคิดดูแล้วกันสงสัยจะข้าม step อะไรไปบางอย่างแล้วดูผมค้นหาดินี่คือ map ของเรานะผมสำรวจแบบโอ้โหไปอย่างไกลอะแล้วผมก็ย้อนกลับมาขุดทะลุแบบสุดยอดมากครับบอกเลยว่าเกมนี้เล่นได้เพลินๆเล่นได้ยาวๆนะครับก็ยังมีปริศนาอีกหลายอย่างนะครับที่ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาทำการศึกษาแล้วก็ค้นหาไปด้วยกันนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เอาบรรยากาศคร่าวๆดูเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ